สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการตัดตกแต่งใบตองสำหรับรองจานผลไม้และขนม สำหรับงานจัดเบรกและจัดเลี้ยงครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำครับ ฉีกใบตอง ความกว้างแปดนิ้ว ความยาวแปดนิ้วขึ้นไปครับ จากนั้นครับ พับครึ่งเข้ามาแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ พับลงมาครับ เสร็จแล้วพับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็พับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปครับ ตัดเฉียงในแนวโค้งครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้างในเรายังตัดไม่แหลมครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามากางแบบดูกันเลยครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการตัดแต่งใบตองสำหรับรองจานผลไม้และขนม ในงานจัดเบรกงานจัดเลี้ยง หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ